วันนี้ทีมี่จะอาบน้ำค่ะ หลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลัง2 อาทิตย์แล้วขาเจ็บค่ะเลยไม่ได้อาบน้ำ วันนี้ก็จะต้องอาบน้ำเนาะ ดูนี่ไปดูท่านผู้ชมหน่อยท่านผู้ชมหน่อยนี่ดูสิดูสิ เอ้ย ดูสิ ตรงไหนเปื้อนมั่งตรงนี้เปื้อนหรือเปล่าให้แม่ดูหน่อยเจ๊ เอ้ยทีมี่จะต้องอาบน้ำค่ะทีมี่จะต้องได้ จะทำความสะอาดนะคะดูสิดูสิว้ายทีมี่จะอาบน้ำค่ะ ทีมี่จะอาบน้ำค่ะ หนูไม่อยากอาบน้ำเลย หนูไม่อยากอาบน้ำเลย อาบน้ำเนาะ เป็นไงคะ โอ้ยยืนดีๆหน่อย โอ้ยยืนดีๆหน่อยครับ คนไม่อยากอาบน้ำก็ต้องเอาอาบน้ำอย่างนี้ล่ะ เสร็จแล้วก็ครีมนวดค่ะ อาบน้ำให้หนูหน่อย แม่ครับหนูไม่ชอบอาบน้ำ หนูไม่ชอบอาบน้ำเลย ไหนนวดหัวหน่อยสิคะ นวดหัวหน่อย นวดหน้าหน่อยครับ นวดหูหน่อยครับ นวดให้หนูหน่อยแม่หนูนวดให้หนูหน่อยอาบน้ำหนูอยากนวด เป็นไงบ้างลูก มาเช็ดตัวกันหน่อยเร็ว มา แม่เช็ดตัวให้หนูหน่อยเร็ว แม่ครับเช็ดตัวให้หนูหน่อย โอ้ย แม่ครับเช็ดตัวให้หนูหน่อยครับ แม่เช็ดตัวให้หนูหน่อยนะครับนั่งดีๆ อ้าวนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว ทางนี้เลย มาเร็วเร็วเลย เอาเร็วเช็ดตัวเร็ว เช็ดตัวให้หนูหน่อย อ้าวเร็วๆ มาทางนี้ ทำไรน่ะหนูทำไรอ่ะฮะหนูทำไร อุ้ยเช็ดตัว หนูเอาเช็ดตัวแม่หนูเอาเช็ดตัวหนูสิ นั่งดีๆ อ้าวเร็วนั่งดีๆ ไปไหน มานี่เร็ว แฮคม ทำไรอ่ะฮะ ทำอะไร ไม่ทำอะไรเนี่ยฮะหนูทำอะไร นี่ดูท่านผู้ชมหน่อยสิเขาดูเราอยู่นะ เขาดูเราอยู่นะ อ้าวเราไปเป่ากัน ไปเป่าใดกันเนาะ ผมค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วก็หวีผมค่ะอ้าว เห็นไหม อาบน้ำแล้วก็ต้องหวีผม นั่งดีๆ ครับ เดี๋ยวก่อนครับยังไม่เสร็จ ไปแล้วค่ะ หนีไปแล้วมานี่ก่อนเร็วๆเข้าเฮีย